มาชมเหรียญหลวงพ่อคูณอีกรุ่นหนึ่งนะครับ อันนี้คือเหรียญ หลวงพ่อคูณพญานาคนะครับ จัดสร้างในวาระครบรอบ วันแซยิดนะฮะ วันเกิดแซยิดของท่านนะครับครบรอบเจ็ดสิบสองปีนะหกรอบนะครับ หกรอบเจ็ดสิบสองปีนะครับเขาเรียก วันแซยิดนะฮะ นี่ครับ ครบรอบเจ็ดสิบสองปีนะครับ สามสิบเจ็ดหมายความว่าปีสองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ดครับ นะอายุท่านเจ็ดสิบสองปี ครบเจ็ดสิบสองปีนะครับ ยันก็เป็นยันตัวเดิมของท่านนะครับนะ วัดบ้านไร่อำเภอด่านขุนทดจังหวัดนครราชสีมานะครับ นี่คือเนื้อทองแดงนะครับ เป็นอีกเหรียญหนึ่งนะครับที่ได้รับความนิยมนะฮะ ปีสามเจ็ด นะ ปีสามเจ็ดนี้ท่านสร้างหลายรุ่นนะครับ ศิษยานุศิษย์ขออนุญาตสร้างถวายท่านนะฮะ แล้วท่านก็มานั่งปลุกเสกเดี่ยวนะ เป็นไตรมาสเลยทีเดียวนะครับ นะ ไตรมาสก็คือ หนึ่งพรรษานะครับ นะ สามเดือนนะครับ นั่นท่านนั่งปลุกเสกเดี่ยวเลยนะครับ อาคมท่านนี้แก่กล้านะฮะหลวงพ่อคูณ เมตตามหานิยมค้าขายร่ำรวยนะฮะโชคดีปลอดภัยอยู่โยงคงกระพัน ครบชุดนะครับ หลวงพ่อคูณนะฮะ เป็นท่านั่งยองๆนะครับ นะ มือถือบุหรี่มวนใหญ่ๆนะครับแล้วก็ เท้าท่านก็เหยียบกับไฟกับไม้ขีดไฟไว้นะครับ ขอบเหรียญก็ขนาบด้วยพญานาคนะครับสองตัวซ้ายขวานะครับ นี่คือรุ่นแซยิดอีกรุ่นหนึ่งนะครับ นะ ฉลองครบรอบหกรอบนะฮะเจ็ดสิบสองปี นะ ปีสองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด นะ รุ่นเสาห้าก็อีกรุ่นหนึ่งนะครับที่สร้างปีสามเจ็ดหลายรุ่นนะครับ นะที่สร้างไว้ปีสามเจ็ดนะครับ ช่วงอายุท่านเจ็ดสิบสองปีนะครับ กำลังดังเป็นพลุแตกเลยทีเดียวนะครับประชาชนล้มล้นล้นหลามที่วัดเลยนะฮะ ไปให้ท่านเคาะหัวบ้างนะครับนะ ซื้อขายที่ดินซื้อขายไม่ได้ไปให้ท่านเหยียบ นะฮะ เหยียบโฉนดที่ดินกลับไปแล้วก็ขายได้กันเป็นล่ำเป็นสัน นะฮะหลวงพ่อคูณ นะครับ นี่คือเหรียญครบรอบหกรอบนะเจ็ดสิบสองปี นำมาให้ชมอีกเหรียญหนึ่งนะครับ ซึ่งเป็นเหรียญแท้นะฮะ แท้ดูง่ายนะครับ นะ คมชัดนะครับ นะ นำมาให้ชมไว้เป็นวิทยาทานอีกเหรียญหนึ่งนะครับไว้ศึกษา สะสมกันครับ โอเคนะครับ ขอบคุณมากครับที่ติดตามชมครับ